ใบสั่งออนไลน์ต่อภาษีได้ไหม และใบสั่งเนี้ย เราได้มาตั้งแต่ปลายปี 66ข้อหาผ่าไฟแดงที่จ่าเขาส่งมาให้เนี่ยเขากำหนดต่อภาษีประจำปีเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้มีใบสั่งออนไลน์แล้วมันจะต่อภาษีประจำปีได้ไหม รถเราปี 08 อายุประมาณ 16 ปี ตามกฎหมายจะกำหนดไว้ว่ารถที่มีอายุเกิน 7 ปี จะต้องได้รับการรับรองการเกินสภาพจากตรอก่อน งั้นเราไปที่ตรอกันเลย และเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปก็จะมีสำเนาทะเบียนรถ หรือถ้าใครมีเล่มก็ใช้เล่มพรบอันเก่าไปดูกันเลยที่ตรอ เสร็จเป็นหนึ่งภารกิจสำหรับการตรวจรถนัดผมรับเอกสารวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ผมฝากเขาต่อเลยค่าบริการ 20 บาท ผ่านมาได้1วันไม่มีการติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่ตรอนะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะต่อได้ไหม
วันนั้นไม่ได้คืนพรบของเดิมอยู่ในนี้นะคะ
ครับผม
เราได้ไปคัดสำเนามา
เรียบร้อยได้มาแล้ว 5 มีนา 2568กำหนดได้ไม่เสียค่าปรับอะไรเลย เราได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะทุกคน มันสามารถต่อทะเบียนได้ แต่ว่ามันจะได้ป้ายวงกลมแบบเนี้ยเป็นป้ายวงกลมชั่วคราวมีอายุ 30 วัน ถ้าเราไปเสียค่าปรับแล้วเราถึงจะได้ป้ายวงกลมตัวจริง หรือถ้าหากเราไม่ไปเสียค่าปรับ เรามีโอกาสถูกยึดทะเบียนรถได้ ถ้าพวกนายชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด follow กดติดตามแล้วพวกนายสงสัยไหมว่าอะไรมันแวบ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 อยู่ตรงนี้นั่นคือผลิตภัณฑ์ของเราที่เราอยากแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆที่เรามีนำเสนอพวกนายก็คือน้ำยาฟอกเบาะหนังขจัดคราบไคลที่มันสามารถขจัดคราบไคลได้ง่ายๆ ด้วยการฉีดและเช็ด แบบนี้
โอ้โห
และนี่ก็อีกตัวหนึ่งแว็กที่มันสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกภายในแว็กเบาะที่เราฟอกเบาะหนังไปแล้วเรียบร้อยหรือว่าใช้กับยางดำที่เราทดสอบมาแล้ว 5 วันกับรถที่วิ่งไปทำงานจริงๆยังดำดีอยู่เลย ดูดิ และนี่คือตัวสุดท้ายตัวขจัดคราบหมึกปากกา พลังคูณ 2 มันสามารถขจัดปากกาได้ทั้งปากกาลูกลื่นและปากกาเคมี รวมทั้งสีกางเกงที่ตกใส่เบาะได้ด้วยนะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ก็ในตะกร้านี้เลย ถ้าไม่เห็นตะกร้าก็คอมเมนต์มาหรือทักแชทมาหาเราก็ได้นะ เราหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับพวกนายไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่า